สวัสดีครับเพื่อนๆชาว Final ทุกคนนะครับ วันนี้ก็มาพบกับผม AmmyKitty เหมือนเดิมนะครับสำหรับวันนี้เนี่ยก็จะเป็นคลิปรีวิวอาวุธ LD ของ Setzer นะครับ ก็เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเนี่ยเราก็มาเริ่มกันเลยนะครับ สำหรับตัว Setzer นะครับ ถ้าเกิด อ่าไม่ว่าจะเป็นผู้เล่นเก่าหรือผู้เล่นใหม่นะครับ ถ้าอยากจะสบายในยุค burst เขียวเนี่ย ตัว Setzer จำเป็นที่ต้องมีนะครับ จะช่วยทำให้เราเนี่ย โจมตีพวกบอสที่ ถึกๆ พลังป้องกันเยอะๆเนี่ยเข้าง่ายๆนะครับ เดี๋ยวเรามาดู ความสามารถต่างๆกันนะฮะว่ามีอะไรกันบ้าง อันดับแรกก็เช่นเคยนะครับ ก็เข้ามาดูที่ตัวละครของ Setzer กันก่อนนะครับ เรามาเริ่มกันที่เกาะฟ้าก่อนเลยก็ได้นะครับ สำหรับเกาะฟ้าเนี่ยอันนี้ก็แล้วแต่เพื่อนๆนะครับว่า จะทำเป็นเกาะฟ้าหรือว่าไม่ทำก็ได้นะครับ เพียงแต่ว่าเกาะฟ้าของ Setzer เนี่ยจะ มาทางสาย support มากกว่านะครับ ก็จะทำให้ปาร์ตี้เนี่ยโจมตี Brave damage เกิน เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ต่อ หนึ่งฮิตนะครับ แล้วก็ เพิ่ม เอช พี damage ของปาร์ตี้ให้ด้วยนะครับ ตรงนี้นะฮะ อ่าเรียกว่า ถ้าเกิดเพื่อนอีกสองคนเนี่ยใส่เกาะลูฟิเนียอยู่แล้วนะฮะ แล้ว Setzer เนี่ย ทำเกาะฟ้าหรือว่า ทำแค่เกาะลูฟิเนียเฉยๆแล้วยัดหนังสืออะไรพวกนี้เนี่ย ไอ้ตรง สองเปอร์เซ็นต์ ตรงนี้เนี่ยมันก็จะไปบวกเพิ่มให้กับเพื่อนๆด้วยนะครับ อันนี้ก็แล้วแต่ แล้วแต่เพื่อนๆแต่ละคนเลยนะครับ ว่าจะทำฟ้าก็ได้หรือว่าไม่ฟ้าก็ได้นะครับสำหรับ Setzer นะครับ แต่ของผมเนี่ยคือ โดนด้านมืดครอบงำนะฮะก็เลยเกาะฟ้าไปโดยไม่รู้ตัวนะครับ ทีนี้เราก็มาดูกันถึง เอ เอฟ นะฮะ สำหรับ เอ เอฟ นะครับก็มีสองอย่างนะครับ อย่างแรกเลยนะครับก็ Attack หนึ่งร้อยแปด คู่กับ Max Brave สามร้อยสามสิบ นะครับ นี่นะฮะก็ผมก็ทำไว้สองชุดนะฮะนี่แล้วก็อีกอันนึงก็จะเป็น Attack หนึ่งร้อยแปด คู่กับ Boost นะครับ ซึ่งไอตัว Boost ตรงนี้เนี่ย จะเพิ่มค่า Int Brave Max Brave Attack แล้วก็ Deep และ Speed ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ เมื่อเราใช้ skill หนึ่งไปแล้วสองครั้งนะครับยังไง skill หนึ่งเราก็ต้องได้กดอยู่แล้วนะฮะอันนี้ก็ แล้วแต่เพื่อนๆจะเลือกใช้เหมือนกันนะครับว่าจะเลือกใช้ Boost หรือว่าจะเลือกใช้ Max Brave สามร้อยสามสิบ ก็ได้นะครับ อ่าแต่ว่าถ้าเกิดเราใช้ Boost เนี่ยสามอันก็เพิ่มทุกค่าเนี่ย สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะฮะก็ลองเลือกกันดูนะฮะ สำหรับตัวเซเซอร์นะครับก็จะมีการโจมตีสองแบบนะฮะนั่นก็คือการโจมตีกายภาพระยะไกลนะครับก็คือตี Brave ตีเลือดนะฮะแล้วก็ skill สอง ส่วน skill หนึ่งนะฮะกับ skill อี เอ็กซ์ และ skill LD เนี่ยจะเป็นการโจมตีด้วยเวทมนต์แบบไร้ธาตุนะครับไม่มีธาตุนะฮะอ่า เพราะฉะนั้นเนี่ย อ่า passive อสูรนะครับก็จะเป็นโอดินกับบาฮามุตนะครับที่ทำให้โจมตีกายภาพแรงขึ้นกับ ตีเวทแรงขึ้นนะครับแต่ว่าสำหรับตัวเซเซอร์แล้วเนี่ยก็ผมเรียกว่าเป็นข้อยกเว้นนะเพราะว่า buff จาก skill LD เนี่ยทำให้เรามีโอกาสตี ตี Brave damage เป็นสีรุ้งได้นะครับก็อาจจะ ไอตรงจุดนี้ จุดของ passive อสูรเนี่ยก็ยังไงก็ได้นะครับ เพราะว่าถ้าเกิด Brave damage มันตีติดสีรุ้งเนี่ยมันก็จะ ติด cap ของ Brave damage อยู่แล้วนะฮะ ทีนี้เดี๋ยวเราก็เข้ามาดูกันในเกมนะครับว่าพวก command ต่างๆเนี่ยมีความสามารถอะไรกันบ้างนะครับสำหรับเซเซอร์เนี่ยได้รับการ rework นะครับแต่ผมรู้สึกว่ามัน rework ก็เหมือนไม่ rework นะฮะ skill หนึ่ง skill สองก็เพิ่มมานิดหน่อยนะฮะ จริงๆแล้ว คาดหวังว่าอยากให้มัน rework แบบโหดกว่านี้เหมือนวานอะไรอย่างนี้นะฮะแต่ว่า ก็อย่างว่าครับเซเซอร์มันเป็นสาย เรียกว่าสาย sup ก็ได้นะฮะ มันก็จะได้ประมาณนี้แหละฮะ มาครับเราก็มาเริ่มกันที่ command ตี Brave กันก่อนเลยนะฮะ สำหรับ command ตี Brave นะครับก็จะตี Brave ทั้งหมดสี่ฮิตนะครับแล้วก็ ถ้าเกิด Brave ของตัวเซเซอร์เนี่ยมากกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของ Max Brave อันนี้นะฮะ ตัวเซเซอร์เนี่ยจะทำการตีเลือดทันทีนะครับแต่ว่าถ้าเกิด Brave ไม่ถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย command ตี Brave ก็จะเป็นตี Brave เฉยๆนะครับ แบบนี้นะฮะ เดี๋ยวต่อมาเราก็มาดูกันที่ command ตีเลือดกันนะครับ สำหรับ command ตีเลือดนะครับก็จะเด้ง Brave ให้กับตัวเองก่อนนะครับโดยค่า Brave ที่เด้งเนี่ยก็คิดจากค่า Attack ของตัวเขาเองนะครับแล้วก็ ตี Brave หนึ่งฮิตแล้วก็ตีเลือดนะครับหลังจากที่โจมตีเสร็จแล้วเนี่ยจะเด้ง Brave ให้กับตัวเองเนี่ย สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของ เอช พี Damage ที่ทำได้นะครับ มาครับ แล้วก็มาดูกันต่อที่ skill หนึ่งกันนะครับ สำหรับ skill หนึ่งนะครับ ถ้าเกิดเราเจอ monster มาตัวเดียวเนี่ย จะทำให้ skill หนึ่งตีโจมตีแรงขึ้นนะครับ แล้วก็การโจมตีเนี่ยก็จะเป็นตี Brave หมู่ด้วยเวทมนต์นะครับจำนวน สาม hit ส่วน damage เนี่ยก็จะเป็น damage หมู่ไม่หารนะครับ แล้วก็เติม Brave ให้กับทีมนะครับ โดยคิดจากค่า max Brave นะฮะ แล้วก็หลังจากที่โจมตีเสร็จแล้วเนี่ยก็จะแปะ debuff แช่แข็งให้กับ monster ทุกตัวนะครับ แล้วก็ มอบ buff เพิ่ม max Brave ขั้นหนึ่งให้กับให้กับปาร์ตี้นะครับ ทีนี้เราก็มาดูกันถึง skill สอง Red Card กันนะครับ สำหรับ skill Red Card นะครับ ก็ตี Brave ด้วย damage กายภาพระยะไกล สาม ฮิตนะครับ แล้วก็ จบด้วยการตีเลือดนะครับ ทั้งหมด สาม ชุดนะครับ แล้วก็ หลังจากที่โจมตีชุดแรกแล้วเนี่ย จะเด้ง Brave คืน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของ เอช พี damage ที่ทำได้นะครับ แล้วก็ monster ที่เราเลือกเป้าหมายเนี่ย จะโดนดัน turn ไปข้างหลัง หนึ่ง ช่องนะครับ หลังจากที่โจมตีเสร็จแล้วเนี่ย จะได้รับ buff เพิ่ม max Brave กับเพิ่ม Attack ให้กับตัวเองขั้นหนึ่งนะครับ หลังจากที่เรากด skill สองของอ่า Setzer แล้วเนี่ย จะทำให้ command ตี Brave เนี่ยเพิ่มเป็นเวอร์ชันบวกเนี่ยทั้งหมด หก turn นะครับ ตรงนี้นะฮะ เดี๋ยวเรามาดูกันที่ skill อี เอ็กซ์ กันนะครับ แต่ขอเร่งเกจสักนิดหนึ่ง ตอนนี้เกจก็เต็มพอดีนะครับ สำหรับ skill อี เอ็กซ์ นะครับ ก็อย่างแรกเลยนะครับ ถ้าเกิดเราเจอ monster ที่มาตัวเดียวเนี่ย คอมมาอ่า skill อี เอ็กซ์ เนี่ยจะตีแรงขึ้นนะครับ แล้วก็รูปแบบการโจมตีก็จะเป็นตี Brave โจมตี Brave หมู่ด้วยเวทมนต์จำนวน เจ็ด ฮิตนะครับ แล้วก็สามารถตีเกิน max Brave เนี่ยได้ทั้งหมด หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะ แล้วก็เด้ง Brave ให้กับทีมอย่างมาก เรียกได้ว่ากดทีเดียวเนี่ย Brave ทีมเต็มแน่นอนนะครับ damage เนี่ยเป็น damage หมู่แบบหารนะครับ แล้วก็ เพิ่มเวลา buff บนหัวทั้งหมดบวกหนึ่งนะครับ แล้วก็หลังจากที่โจมตีเสร็จแล้วเนี่ยจะได้รับ buff B นะครับ เดี๋ยวเรามาดูความสามารถของ buff B กันนะครับว่า จะได้อะไรกันบ้างนะครับ อ่านี่นะครับ buff B อันนี้นะครับนี่ สำหรับ buff B นะครับก็ เอาในส่วนของตัว Setzer เองก่อนนะครับ ในส่วนของตัว Setzer เองเนี่ยจะเพิ่มค่า Attack ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็อย่างที่สองนะครับเพิ่มค่า Max Brave ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อย่างที่สามนะครับ มีผลเอฟเฟกต์ของ Brave Regen นะครับโดยที่ค่า Brave ที่เด้งเนี่ยจะเด้ง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของ Int Brave ของตัว Setzer เองนะครับ แล้วก็อันสุดท้ายนะครับเพิ่ม Crit Damage ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ทีนี้ก็มาดูในส่วนของ ทีมบ้างนะครับสำหรับในส่วนของทีมเนี่ยเพิ่มสองค่านะครับค่าแรกเนี่ย จะเพิ่มค่า Attack ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ค่าที่สองเพิ่มค่า Max Brave ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ อันนี้คือความสามารถของ buff skill อี เอ็กซ์ นะฮะ ทีนี้เราก็มาดูกันถึง skill หกสิบห้านะครับสำหรับ skill หกสิบห้าเนี่ย จะเป็นการเพิ่มให้กับปาร์ตี้แล้วก็ตัวของเขาเองนะครับ โดยค่าที่เพิ่มเนี่ยก็จะเพิ่มค่า Max Brave ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็อาจจะดูนิดหน่อยนะฮะแต่ว่าก็ดีกว่าไม่เพิ่มนะฮะ ทีนี้เราก็มาดูกันถึงพระเอกของงานนะครับนั่นก็คือ อาวุธ แอล ดี นั่นเองนะครับ สำหรับอาวุธ แอล ดี นะครับก็อย่างแรกเลยนะครับถ้าเราเจอ monster ที่มาตัวเดียวเนี่ยจะโจมตี แรงขึ้นนะครับ แล้วก็รูปแบบการโจมตีเนี่ยจะเป็นการตี Brave หมู่ด้วยเวทมนต์นะครับจำนวนสิบฮิตนะฮะแล้วก็ตีเลือด สามารถตีเกิน Max Brave เนี่ยได้ทั้งหมด หนึ่งร้อยแปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ damage เนี่ยเป็น damage หมู่แบบไม่หารนะครับ หลังจากที่โจมตีเสร็จแล้วเนี่ยจะ buff ตัวเองเก้า turn นะครับแล้วก็ buff เพื่อนหก turn นะครับโดย buff ที่ได้เนี่ยจะเป็น buff F นะครับ แล้วก็หลังจากที่ใช้เสร็จแล้วเนี่ย skill สองเนี่ยจะเพิ่มขึ้นหนึ่งครั้งนะครับอย่างดูตอนนี้นะฮะอันนี้ skill Red Card มีแปดนะครับอ่า เดี๋ยวผมจะกดการโจมตีนะฮะแล้วเราก็มาดู skill สองกันอีกทีหนึ่งนะครับว่าจะเพิ่มไปหรือเปล่า มาเรามาดู skill สองกันก่อนนะฮะ เห็นไหมครับว่าจากเมื่อกี้แปดตอนนี้เพิ่มขึ้นเป็นเก้าแล้วนะครับทำให้เราสามารถ spam skill สองได้เลยนะครับเพราะว่าเราสามารถใช้ skill LD เนี่ยได้ทั้งหมดสี่ครั้งนะครับ ก็บวกเพิ่มมาอีกสี่นะครับแต่ว่าถ้าเกิด skill สองเราไม่ได้กดเลยเนี่ยแล้วเรากด skill LD เนี่ย ตัว skill สองจะไม่เพิ่มนะครับจะได้สูงสุดแค่ เท่าที่เกมให้มาตอนแรกนะครับสำหรับ skill สองนะครับ ทีนี้เราก็มาดูถึง buff F กันนะครับนี่คือ buff F เป็น buff ประจำ skill LD กันนะครับ สำหรับ buff F นะครับ ก็จะเพิ่มค่าความสามารถให้กับทุกคนเลยนะครับ โดยที่ค่าที่เพิ่มเนี่ย มีทั้งหมด ห้า ค่านะครับ อย่างแรกเลยนะครับ เพิ่มค่า Attack สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ อย่างที่สอง เพิ่มค่า Overflow นะครับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ อย่างที่สามนะครับ เด้ง Brave ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็อย่างที่สี่ เพิ่มค่า เอช พี Damage ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็อย่างสุดท้ายเนี่ย มีโอกาสทำให้การโจมตี Brave Damage เป็นสีรุ้งนะครับ ถ้าเกิดจะยกตัวอย่างง่ายๆก็ การตี Brave เป็นรุ้งเนี่ย ถ้าเกิดสมมติว่า monster ตัวนี้เนี่ย เราโจมตี Brave Damage เข้าแค่หนึ่งนะครับ ถ้าเราโจมตีติดสีรุ้งเมื่อไหร่เนี่ย จะทำให้ Brave Damage hit นั้นเนี่ย ติด cap ของ Brave Damage นะครับ เดี๋ยวผมจะใช้ skill สองให้ดูนะครับ นี่นะฮะที่เป็นสีรุ้งนะครับ โอกาสติดก็ค่อนข้างค่อนข้างเยอะอยู่นะครับ ไม่ถึงกับน้อยนะฮะ สำหรับความสามารถของเซเซอร์เนี่ยที่ มีความสามารถพิเศษเพิ่มขึ้นมาเฉพาะตัวนะครับ ถ้าเกิดอาวุธ อี เอ็กซ์ เนี่ยเราทำม่วงมาแล้วนะครับ เราจะได้ค่า Overflow เพิ่มขึ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์ ทุก skill นะครับ อันนี้ก็คือ ความสามารถเฉพาะตัวของ skill ของอาวุธ อี เอ็กซ์ ที่เจาะม่วงของเซเซอร์นะครับ แล้วก็ อันอีกอันหนึ่งที่สำคัญนะครับก็คือ คริสตัลเลเวลห้าสิบนะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูก่อนนะครับ เมื่อกี้ตอนที่อยู่ช่วงต้นคลิปผมก็ลืมบอกของคริสตัลเลเวลห้าสิบไปนะครับ มา นี่นะครับ คริสตัลเลเวลห้าสิบของเซเซอร์ก็คือ passive ที่ชื่อ All In นะครับ สำหรับ passive นี้นะครับ ถ้าเกิดตัวเซเซอร์เนี่ย ใช้ skill หนึ่ง สองครั้งนะครับ จะทำให้ตัวเซเซอร์เนี่ย เพิ่มความสามารถทั้งหมดของตัวเอง สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ถ้าเกิดเป็นสมัยก่อนนะครับ ตอนที่ยังไม่ rework เนี่ย เราจะต้องใช้ skill หนึ่งให้หมดก่อนนะครับ แล้วก็ถ้าผมจำไม่ผิดจะต้อง ต้องใช้ skill สองให้หมดด้วยนะ คือไม่มี skill เหลือเลยนะครับ ไอความสามารถตัวนี้ถึงจะทำงานนะครับ แต่ว่าตอนนั้นเนี่ยก็เรียกว่าค่อนข้างใช้งานยากนะครับ เพราะว่ายังไงเราก็ไม่มีทาง spam skill ให้หมดแน่นอน ตัวเกมก็เลยปรับใหม่นะครับ แค่ให้เรากด skill หนึ่ง สองครั้งแค่นั้นเองนะครับ เราก็จะได้ความสามารถทุกอย่างตรงนี้เพิ่มขึ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับ ทีนี้เราก็มาดูกันถึง Core Ability กันนะครับสำหรับตัว Setzer นะครับ ผมขอใช้แบบง่ายๆอันนี้เลยนะฮะ Setzer Setzer นี่นะครับ สำหรับ Setzer ก็จะมีความสามารถทั้งสองอันเลยนะครับ ทั้ง skill หนึ่งและ skill LD นะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่ Core Ability skill หนึ่งกันก่อนนะครับอ่าอันนี้นะฮะ นี่นะครับ หลังจากที่โจมตีเสร็จแล้วเนี่ย ตัว Setzer จะแปะ debuff แช่แข็งให้กับ monster นะครับ นั่นคืออันนี้นะครับ สำหรับ debuff อันนี้เนี่ย ความสามารถจะเหมือนกับ buff burst ของ Go Base นะครับ ซึ่งผู้เล่นเก่าเนี่ยรู้อยู่แล้วนะครับ แต่ว่าผู้เล่นใหม่เนี่ยอาจจะยังไม่ทราบนะครับ ก็ผมก็เลยบอกเผื่อไว้ก่อนนะครับ นั่นก็คือความสามารถของ debuff อันนี้เนี่ย ต่อให้ monster โจมตี Brave damage มายังไงเนี่ย Brave บนหัวก็จะไม่ขึ้นนะครับ นั่นคือความสามารถของ debuff แช่แข็งนั่นเองนะฮะ สำหรับ skill หนึ่งนี่นะฮะ ตรงนี้หก turn นะครับ ก็จะเพิ่มค่า Max Brave ให้กับคนที่เรียก call Setzer เพิ่มค่า Max Brave ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ หก turn นะครับอันนี้คือความสามารถแรกนะครับ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูความสามารถของ skill LD กันนะครับ โจมตีไปก่อนนะฮะ สำหรับความสามารถของ skill LD นะครับ ก็จะเพิ่มค่าให้เราทั้งหมด สาม ค่านะครับ โดยที่ค่าแรกเนี่ยเพิ่มค่า Attack ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ค่าที่สองนะครับ เพิ่มค่า Overflow ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ค่าที่สามนะครับ เพิ่ม เอช พี Damage สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ความสามารถของ skill หนึ่งและ skill LD ไม่สามารถซ้อนทับกันได้นะครับ ถ้าเราเลือกใช้ skill หนึ่งไปแล้วเนี่ย แล้วความสามารถตรงนี้ยังไม่หมด แล้วเรามากด skill LD เนี่ย ความสามารถของ skill หนึ่งตรงนี้จะโดนทับไปเลยนะครับ ก็จะกลายเป็นความสามารถของ skill LD มาแทนที่นะครับ อันนี้ก็คือความสามารถของ Core Ability นั่นเองนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับตัว Setzer นะฮะ command ต่างๆ แล้วก็ความสามารถต่างๆ ก็มีประมาณนี้นะครับ ถ้าเกิดเพื่อนๆเนี่ยยังมีตรงไหนที่สงสัยอยู่ ก็สามารถคอมเมนต์ถามไว้ได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมกับเพื่อนๆที่ รู้ข้อมูลรู้คำตอบจริงๆเนี่ยจะมาตอบให้นะครับ แล้วก็เช่นเดิมนะครับ เพื่อนๆก็ให้กำลังใจผมง่ายๆนะครับ ด้วยการกดไลค์ผมนะครับ กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ เวลาผมอัพคลิปใหม่ๆเนี่ย มันจะจะแจ้งเตือนเพื่อนๆนะครับสำหรับคลิปรีวิวอาวุธ LD ของ Setzer ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณทุกคนมากครับ สวัสดีครับ